วันนี้เราอยู่กับเว็บ บี เอส โอ Casino นะครับผมเว็บเดิมเว็บเดียวเว็บประจำที่เล่นกันทุกคลิปที่ผ่านๆมานะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมารีวิวเกม slot นะครับของค่าย Askmebet นะครับนี่เกมนี้เลยนะครับ More Beauty อันนี้นะครับผมค่ะเข้ามาแล้วนี่ครับ เจอสาวๆเพียบไปหมดเลยเดี๋ยวผมขอเลือก bet ต่ำสุดเลยนะ bet ละสามนะครับพร้อม auto spin ไปเลยนะครับหนึ่งร้อยครั้งนะครับผมอ่ะไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเราจะแตกกันไปเท่าไหร่นะครับ จะแตกกันไปกี่ครั้งนะครับ ตอนเข้ามาเนี่ยมีอยู่ สามพันแปดร้อย นะครับ เดี๋ยวจบคลิปคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะมี จบคลิปคลิปนี้เนี่ยเราจะได้กันไปเท่าไหร่นะครับ ออกไปเนี่ยเราจะมีเท่าไหร่นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าเนี่ยเกมเนี้ยน่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าครับ มีสาวๆ พี อาร์ ยืนอยู่ทางขวาด้วยนะครับอ่า อย่าดูจนเพลินนะฮะต้องดูดูเกมด้วยนะ อย่ามัวแต่มองสาวนะครับ เดี๋ยวไม่รู้นะว่าเสียไปเท่าไหร่แล้วหันมาอีกทีนี่หมดตูดแล้วทำไงครับเนี่ย เออ เอาสาวมาล่อได้ยังไงนะครับ กดทีนี่แบบว่าดูครับเด้งเลยเห็นไหมเออ เด้งเด้งใหญ่เลยครับ วันนี้เราอยู่กับเกม More Beauty นะครับ ชื่อภาษาไทยว่าสาวยิ่งมาก อ่ะ อยู่กับเว็บ บี เอส โอ Casino นะครับ เว็บเดิมเว็บเว็บเดียวเลยที่เล่นกันทุกคลิปที่เป็นผ่านมานะครับ ของของช่องช่องเรานะฮะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะครับ ตอนเข้ามาเนี่ยมี สามพันแปดร้อย นะครับผม อ่า ดูตอนนี้สิครับ สามพันแปดร้อย เท่าเดิมเลย ยังไม่เพิ่มเลยนะครับ มีแต่ลดกับลดนะตอนนี้ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าครับ วันนี้มารีวิวให้ดูนะครับผม เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ สำหรับเกมเกมนี้ของผม เรารอแจ็คพอตนะฮะ ดูซิว่าแจ็คพอต จะมาไหมนะครับ อ่า เดี๋ยวมาลุ้นดีกว่า ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้ผมเลือก bet ต่ำสุดเลยนะครับ bet ละสามบาท เออ ตอนนี้เริ่มยาวเรื่อยๆแล้วนะครับ เหลือ สามพันเจ็ดร้อย แล้ว นะครับ มันเอาสาวมาล่อเรา เราอย่าดูเพลินนะ ทางขวา พี อาร์ เพลินปุ๊บหันมาอีกทีนี่เงินหมด อ้าว ได้ free game มาครับ มา เดี๋ยวไปลุ้นในโบนัส free game ของเรากันเลยดีกว่า ดูว่า จะทำให้เราได้แจ็คพอตหรือเปล่านะครับ อ่า ไปดูกันครับ ตอนเข้ามามี สามพันแปดร้อย นะ ตอนจบคลิปคลิปนี้ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ ได้มากได้น้อย อ้าว โอ้โห แบบนี้สวยงามครับ ได้มา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ เออ เหลือ free game อีกแค่ สาม ครั้งนะ จะมาอีกไหมครับโบนัส ดูแล้วน่าจะไม่มาแล้วล่ะครับ ครบกันแล้วครับ free spin ของเรานะครับผม ได้มาอีกเจ็ดบาทนะครับ อ่าจบไปแล้ว Total Win เนี่ยได้มาสามร้อยสามบาทเลยนะครับ โอ้ mega win นะ สามร้อยสามบาท สวยงามแบบนี้สวยงามมาก ไปลุ้นกันต่อเลย เราเหลือ auto spin เนี่ยสามสิบเอ็ดครั้ง เออผมเนี่ยจะชอบกดไปเลยนะครับร้อยครั้งเนี่ยร้อยครั้งเนี่ยถ้าได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือเปลี่ยนเกมหรือไม่ก็เลิกไปเลยนะครับผม ถ้าได้นี่เราก็เลิกเหมือนกัน เออ ผมมี rate ให้แค่ร้อยครั้งพอ เออ auto spin เนี่ยเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะให้แค่ร้อยครั้ง ครบร้อยเนี่ย ถ้ามันไม่ได้ก็คือผมจะเปลี่ยนเกมเลย หรือไม่ก็เลิกเล่นเลยวันนี้น่าจะไม่มีดวงแล้ว ค่อยเล่นกันใหม่ แต่ถ้าได้นี่ผมก็เริ่มเหมือนกันนะร้อยครั้งเนี่ย อาจจะมีแถมอีกนิดหน่อยถ้าถ้าเพลินนะครับ แต่อย่าเพลินมากเดี๋ยวจะหมด อ้าว ได้ free game มาอีกแล้วนะครับ โอ้โห free game มาอีกแล้ว ไปเลยไปเลยไปลุ้นกันเลยครับ ดูซิว่าครั้งนี้เนี่ย free game เนี่ยเราจะโบนัสจะแตกอีกหรือเปล่า สาวสาวเพียบเลยนะครับผม มาไหมนะครับ ยังไม่มาเลย ไม่น่าจะมานะแบบนี้ ได้มาสิบสองบาทนะครับ เหลือ free game อีกแค่สองครั้ง เราจะได้กันหรือเปล่า โอเคครับ free game ครั้งสุดท้ายแล้ว ครบแล้วนะครับ อ้าว ได้มาเท่าไหร่ครับ สามสิบสองบาทนะครับผม เออ นางพยาบาลนะฮะ ดูแบบ win มา ห้าสิบสอง บาท โอเค ครบแล้ว ไปต่อกันครับ auto spin อีกแค่ สิบ ครั้งสุดท้ายแล้วผมจะเลิกแล้วนะครับ ตอนเข้ามามี สามพันแปดร้อย ตอนนี้มีอยู่ สี่พัน เออ ได้มา สองร้อย ก็ยังดีนะ ดีกว่าเราเสียใช่ไหม ไปต่อครับ ไปเรื่อยๆแล้ว จะครบแล้วครับ ครบแล้วเราเลิกเลย เรา spin กันครบกันแล้วนะฮะ อ่ะ เดี๋ยว สำหรับคลิปคลิปนี้เนี่ย เออ มาไวไปไวครับ เดี๋ยวต้องไปทำธุระต่อนะครับ ห้านาทีได้มา สองร้อย โอเค ก็โอเคอยู่ ได้มา สองร้อย เนี่ย ดีกว่าไม่ได้เลย ดีกว่าจะเสียนะครับผม สำหรับเนี่ย วันนี้เรามารีวิวเกม More Beauty นะครับ อยู่ในเว็บ บี เอส โอ Casino นะฮะ มาสนุกกันได้นะครับ กับเกมเกมนี้ ถ้าใครอยากลองเล่นก็มาเล่นกันได้นะ มีสาว พี อาร์ ให้ดูเพลินๆด้วยขวามือ โอเคครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลา คุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวไว้คลิปคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวเรามารีวิวเกมอะไรกัน เดี๋ยวเราลองมาติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาทุกท่านไปครับ สวัสดีครับ